สวัสดีคนด้วยนะครับพบกับผมพี่เกมกะนะครับวันนี้เกม PB นะครับผม แป๊บนึง อันนี้เป็นของน้อง ธนวิทย์เฟืองชงมณีนะฮะผมซึ่งก็ ให้มาเล่นแบบ สามปืนมี พี เก้าสิบ Demonic คิซูเปอร์วี Demonic แล้วก็ อาร์ เอ สาม eSport โอ้โหแปลว่าลงตัวนะครับ three in one นะครับผม สองปืน งั้นเราเริ่มที่ พี เก้าสิบ กันเลยครับ <coughs> ฉายามันต้องใส่อะไรวะ พี เก้าสิบ ใส่นี่แม่งน้องเขาใส่มาแล้วก็ เอาไว้แค่นั้นแหละฮะ มา พิพิธภัณฑ์บ้านไทยก็ Burning Hall Red Lock คนไม่มีสองดาวแล้ว สถานะ ชุบ พี เก้าสิบ นี่ อ๋อ Burning Hall แล้วกัน มันเจ็บคอ อ่า โอเค มัน มีจุก อ้าวโดนด้วยโอ้โอ ก็จะรีวิวทีละปืนครับเป็นตัวนี้แล้วก็ต่อคิวด้วยเอ่อ ตัวนี้ฮะผมซื้อมาครบถ้วนเลยทีเดียว ผู้ชม โอ้โห แทบไม่มีแรงดีดเอ้ยกระสุนเยอะจังวะ พี เก้าสิบ มันดีตรงที่ว่ากระสุนเยอะนะฮะเล่นด่านนี้ค่อนข้างที่จะได้เปรียบ ตรงที่ว่ามันกระสุนเยอะแล้วก็ยิงแบบรัวๆ
Chain killer. Chain killer.
โอ้โห โหซ่า Thank you my friend โอ้โหเยอะมากเมื่อกี้ถ้าปาระเบิดไปนี่ อ้าเจ็บคอ อ๋อมีลูกอ่ะ มีลูกก็ไม่บอก
Double kill.
หลังเข้าอ๋อข้างอ่ะ เกมนี้น่าจะยาวครับเพราะแค่สามตาด้วยกัน แค่สามรอบ นะฮะ สวยโดนเฉย โอ้โหไม่ทัน แค่ซุปเปอร์วีเดมอน โอ้โหไอ้บ้าเอ้ย อ่าเจ็บคอ Three in one อยู่ไหนวะ โคตรชุดดำนะครับ อันนี้ยังดำเลยหน้ากากดำนะ ฮูโจ <coughs> โอ้ยเจ็บคอเว้ย เรานำอยู่ครับเกมนี้ โอ้ ใครทักมาวะ ประเด็นคือไม่ใช่ดีเราสิ อ๋อโดนด้วย ตอนนี้แบบสเปรย์ ยิงแล้ว reload อ๋อ เมื่อกี้แม่งอ๋อมันค้างเฮ้ยกูยิงตั้งนาน งงแป๊บเลย พุช อ๋อมีฮาโลวีนด้วยฮะ เชื่อยังไม่ได้ฆ่าใครเลย แป๊บแป๊บ Fire in the hole Fire in the hole รัวรัว
Double kill.
โอ้ดากอนดากอนไฟไทเกอร์ อะไรคือมังกร มังกรไฟเสือ เสือมังกรไฟที่อะไรเนี่ย เจ็บตายเจ็บนี่ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ ว้าวบอดี้สแลม บอดี้สแลมเอ้ยเมื่อกี้เห็นล่าง ปาระเบิดปาระเบิดปาระเบิด เข้าไป เชี่ย โดนแซงที่สองแล้วไม่ ไม่ อ่ะตัวเติมนะครับ
Double kill.
ค่อนข้างที่จะตรง
Triple kill.
โอ้ตัวมันนี่อยู่นี่หว่าอะไรวะ อมตะ อมตะดาวโลก <laughs> โดนเป๊ะๆแล้วอีกเหลือต้องสองเกมรอไปเจ็ดนาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะเล่นแบบว่ารีวิวทีละปืนทีละปืนไปนะครับเราจะเอาอักไว้สุดท้ายนะครับผมเพราะว่าเป็นปืนที่ ค่อนข้างที่จะชอบ What the fuck What the fuck What the fuck โอ้ยเฮีย แค่ห้าตัวแค่ห้าตัว ไม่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 อีกสี่ตัวเองไม่ไม่ไม่ สามเราต้องได้สิทำได้ ตัวเดียวตัวเดียว เยี่ยม
Red team win.
ฮ่าฮ่าตัวไอ้สัตว์ แพ้ไปดิมึง มาเฮ้ย เอาละ โซคิดเลยคิดเดมันอีก จัดไป เยี่ยม เย่เพิ่งเริ่มไม่เท่าไหร่ ขอเป็นปุ่ม ปืนค่อนข้างที่จะสั่น
Headshot.
ว้าว อืมแฟด
Double kill. Chain headshot.
โว้ กูมองไม่เห็น
Chain headshot.
อือหือ มองไม่เห็น What the fuck อ้าวเชี่ยเชี่ยเลยเนี่ย อ๋อมันมาแป๊บ เลือดเออ เอ้า headshot สังงั้น เฮ้ยมึงเล่นกันหน่อยสิให้กูเล่นสองคนบ้า เราจะด่าใครไกลไม่ได้เลยครับเพราะว่าเราก็เคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ ครับผม
Headshot. Triple kill.
เออเติมเลือด อ่า
Chain killer.
เยี่ยม สิบเอ็ดตายสองว่ะเฮ้ยสิบเอ็ดตายสองว่ะเฮ้ย
Headshot.
เยี่ยม อ๋อตายเฮีย อ๋ออ๋อสิบสองตายสามเว้ยต้องเอามากกว่านี้ เอาคิวนะไม่ใช่เอาตาย
Headshot.
ใครมันยิงกูวะ
Triple kill.
เออ เอ้า ใครทักเฟซมาวะ ไม่เกี่ยวกับผมเมื่อกี้ไม่เกี่ยวกับเฟซ ก็ <coughs> ยิงเขาก่อนแต่กูตายก่อน ตายเองยิงก่อนแต่ตายเอง What the fuck หน่อยเว้ยหน่อยเว้ย
Double kill. Triple kill. Headshot. Chain killer.
โอ้หลัง เออน้ำแล้วเว้ย เยี่ยม
Helmet protection. Double kill.
โอ้โห ไป reload Big Cycles O V A V เจ็ด เค อะไรวะเนี่ย เร็วเร็วเร็วเลยตั้งปืนหนึ่งที่ต้องรีวิวนะครับผม มันก็คือ อาร์ E Sport นะครับ
Headshot. Chain headshot.
นิ่งไว้ โอ้ แคปแม่ง <laughs> ทำปอเคปนะครับ อย่าตกใจ
Headshot. Double kill.
อ้าว ที่หนึ่งแล้วจะที่หนึ่งแล้วจะที่หนึ่งแล้วจะที่หนึ่งแล้วชนะชนะเว้ยชนะเว้ยฮู้ yeah bitch yes <coughs> เราก็ได้เติม โอ๊ยโอ๊ย เอา แตงโม เดี๋ยวที่หนึ่งที่หนึ่งเดี๋ยวเพิ่ง ไม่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 อีกสามตัวต้องเป็นของฉันไม่ไม่ไม่ ไม
Red team win.
่ ที่สองก็พอใจละ มาเกมหนึ่ง เจ็ดโดอันนี้มันเอาเรื่องจริงๆฮะ อุ้ย มามามา เอาแป๊บนึงครับ ไหนๆก็ต้องมาเล่นด่านนี้สินะพิพิธภัณฑ์บ้านไทย Alright, let's move out โอ้โหน่าจะนาน เอา
Helmet protection.
อะไรวะ ฮะ เมื่อกี้งง งงแป๊บ เฮ้ยไฟหัวหนึ่งเนี่ย โปครับ รู้ละ เสียงมัน ไม่ใช่ครับ โปโปโปออกนะ เดี๋ยวก็รู้ครับ โปแน่นอนนะเมื่อกี้ น่าจะ อ้าวจะจบแล้วซะงั้น คลิปจะยี่สิบนาทีพอดีเลย จริงๆก็ชอบปืนนี้นะ รีวิวมาหลายรอบแล้ว ก็อยากรีวิวอีก ไอ้เหี้ย อะไรวะ อะไรของกูวะ ก็ได้แค่โปรผมไม่สนหรอก อ๋อเหี้ยมีโปร ไอ้สัตว์ เหี้ยยังคุณเข้ามา เฮ้ย
Double kill.
ลาก่อยเลยเมื่อกี้ เฮ้ยจ่อเฮ้ยจ่อ บุ๊บ อ๋อแม่โทรมา ตอนนั้น
Helmet protection. Blue team win.
ก็จบกันไปแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวหรือจะเอาอย่าง คลิปมันจะยี่สิบนาทีแล้ว เรามาแถมให้สักหน่อย นานแน่ๆเลย ไม่เป็นไร จัดไปเพื่อน้อง
All right, let's move out.
โอเค โอ้ นายตองโหดสัตว์ โอเค หายไปไหนหมดวะ
Double kill.
ไม่ตายอ่ะ what the fuck ทำไมไม่ตายอ่ะ โมโตฟาโก มามามาจบ อีกสองนาทีครับ ไม่เป็นไร
Protection.
เริ่มแล้ว โอเค โอ้ย
Headshot.
โดดยิงครับ โดดยิงปืนนี้มันก็เอาเรื่องนะครับผม โอ้ หัวแตก ใครมาฟุบฟุบ เอาอีกนี่อีกแล้ว โอ้จังเลยนี่หัวโหดมากครับ ดูแล้วมันน่าจะฆ่าไม่ทันเรานะครับ
Chain stopper.
เออ ตายนี่ยากเย็น
Triple kill.
ไหวหรอ
Headshot.
อ๋อ
Chain killer.
เอ้ยโดดยิงโดดยิง วันนี้เป็นวันของข้า
Helmet protection.
หมวกหลุดหมวกหลุด โอ้ยไม่ตาย <coughs> ก็ไม่เป็นไรครับผม ชนะ ชนะหมดเลยเล่นหมดเลยชนะหมดเลย
Red team win.
เย่ วันนี้ไม่เสียสถิติฮะ เอาละครับก็เหมือนเดิมนะครับที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม